สร้างโอนเฮาสั่งก่อคอยเฮาเราคิดสนุกคิดช่วยกันคนคิดพิจารณาสามัคคีเต้าโฮมกันสืบทอดให้ได้ปฏิสังขรณ์ไว้อย่าให้สูญ
ภาพที่เห็นอยู่นี้คือ แม่น้ำโขง และเมืองปากเซ หมอกลง เต็มไปหมดเลย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นมูลมรดกขององค์บิดาจารย์ตกทอดไว้ให้เฮาสืบไปจนสำเร็จเฮ็ดให้เป็นมรดกของชาติ
นี่คือภูเขา วันนี้วันที่ 19 มกราคม พ.ศ. 2556 หรือว่าคศ
อนุรักษ์ศาสนาพาเยาวชนคนรุ่นหลังเฮ็ดด้วยความจริงใจจริงจังดังที่พระอาจารย์เคยสอนไว้
2013 วันนี้
ให้เฮามันสร้างบุญทำทานในสมานสามัคคีร่วมกันเขาคือข้าวเหนียวปั่นบักง่ายเป็นว่าอย่าได้เทแตกมาก
ได้มีโอกาสมาพักที่ วัดภูมิสะเหลาวัดภูมิสะเหลา
อย่าได้ปะปล่อยวางให้ผู้สะเหล่าห่างถิ่มไว้อย่าให้เป็นคือนิทานประวัติศาสตร์เป็นกล่าวขานเรื่องเท่าบาเจียงผิดหวังห่างจากนรกเนาะพี่น้อง
ที่ได้ยินเสียงนี้คือเสียงโฆษกอดีตเจ้าวาดมรณภาพ ตอนเช้ามีคนมาทำบุญ จะเผาในวันที่
มื้อนี้ก็คือว่าทางศาลเจ้าภาพจะได้เบิ่งมรสุมทุ่มเทกำลังจิตกำลังใจเด้อคิดไปแถวเดียวดังกระแสสายน้ำไหลลองลงประเพงพื้นทูเดียวเด็ดขาดแหงหอบหักมุนไม่ตะลายม่วนหมู่มานอันนี้ก็ขอขอบอกขอบใจไปยังทานเจ้าภาพ
10 ในวันที่ 8 มีนาคมเดือนพ.ศ. 2556 นี้
พร้อมด้วยญาติพี่น้องที่มาจากทั้งไกลทั้งไกลเพื่อนมิตรสหายถึงแม้เฮาสิอยู่ไกลกันก็คือไกลแต่ใจยังห่วงกันนิ่งหาเป็นว่า
นี่คือสะพานมิตรภาพ ลาวญี่ปุ่นแห่งที่หนึ่ง เขาว่าอย่างนั้นนะ
ด้วยความศรัทธาอานิสงส์มาเชื่อมโยงสร้างบุญกุศลไว้ผู้เป็นใจใสกาโมทนาเอาใจใส่เป็นสะพานไกลข้ามขึ้นเมื่อฟ้าสู่สวรรค์เนาะพี่น้องเนาะ
ยาวพอสมควร
แต่อย่าไปคิดสันสันหวาดวันละอายใจอย่าคิดหลายในทางลบงบบ่ไหลก็ทานได้
นั่นโรงแรม
แต่อย่าไปคิดตามคอยหน่อยใจให้ตนเองโศกสันพรณนาเสียเวลามางอนงอนั่งรอคอยถอยตาหีเป่ามาห่วมสั่งทำบุญเบื้องบอนกุศลคอยพ้นจากขอให้มีโศกใหญ่เข้ามาแถม แซมด้วยโภคาทรัพย์ได้หับเงินหลายล้านนาทีการงานก้าวยาวไกลให้สอดคล้องให้มีเงินมีทองอย่าได้มองมนเศร้าสมใจเจ้าปรารถนาสาธุกา ทั้งอาตมาเองขอวิงวอนเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอวิงวอนองค์เทพไทยอินพรหมใหญ่เทวดา
นี่คือหมอกเช้าๆ เมือง ปากเซ เมืองปากเซนั้น
พร้อมทั้งองค์ชีวะพันนารายณ์พระฤาษีตาไฟพระโมคคัลลาสารีบุตรพร้อมทั้งบรรพบุรุษพระพุทธอรหันต์ท่านหาพระองค์ทรงศักดิ์สิทธิ์
อยู่ใน แขวงจำปาสักแต่เจริญกับจำปาสักเยอะ จำปาสักในเมืองหลวงเก่า
จงสวยเนรมิตจัตโลวรพรสี่ประการบอนคุณคำคำว่าอายุก็ขอให้ยืนยาวหมั่นวันโนใสเสมอแหวน แกนพลังขอให้กำเกิงสั่งสุขีมันส่วนนิรันดร์สาธุก็ขอให้ทั้งทานเจ้าภาพจงเจริญเจริญ ปีใหม่มาหอดแล้วก็ขอมีแต่ความสุขกายสบายใจปีใหม่ 2013 มาหอดแล้วเหมือนแก้วเกิดกลางใจ ขอให้พบแต่ความสุขดีให้มีแต่ความสันติสุขทุกข์อย่ามีมาใกล้ ที่ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมใจเจ้าผัวมาทานทอดให้สวยงามดังยอดสอฟ้าเมื่อหน้าหุ่งเจริญเจริญที่ปรารถนาเอาเงินก็ขอได้เต็มกระเป๋าดำ ที่ปรารถนาเอาคำก็ขอได้เต็มกระเป๋าแก้วบุญปลาอานิสงส์มาหอดแล้วความอธิษฐานแก้วได้ดังวางสปตุ